เป็นบ้านที่อยู่ติดกันนะครับทุกคนเป็นบ้านที่จีมกันอยู่เลย บ่มีหัว บ่มีอย่างกั้นบอกถึงอ่า เขตแดนเฮือนไผเฮือนมันบ่ได้มีบอกนะครับ ส่วนมาก แถวนี้เบื้องแล้วจะเป็นเฮือนทรงผู้ไทยนะครับ เฮือนเก่าๆเฮือนไม้เก่าๆทรงผู้ไทย สบายดีพ่อ ไปวัดบ่
เอ๊ะ
ไปบุญบ่
เออชามากินนี่
โอ้จะโมงพ่อผมจุดลงไฟนะ
แล้วมึง สองโมงเลยนะ
โอ้สองโมงบางเที่ยงไปสองโมงนี่เนาะ
แม่ล่ะ
โดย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  นี่ครับ อ่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านมีคนลาวและก็ลาวสูงชนเผ่านะครับผสมผสานกันไป ต่างภาษาเนาะครับเนาะ มีลาวแล้วก็ อ่ามีลาวสูงที่พากันเว้าภาษาเผ่าบูเผ่าอย่างนะครับ สังเกตอ่าหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะครับ ที่มีต้นมะพร้าว ที่ผู้เฒ่าแก่สมัยตะกี้ตะเก้าเขาเจ้าปลูกไว้ อ่าจนซุมื้อนี้ก็เบิ่งสูงเรียบๆเลยครับทุกคนก็คิดว่าน่าจะหลายปีเติบ เนาะ เฮือนซานกับเจ้าสิเป็นแบบเก่าๆเป็นเฮือนอ่าคือคนไทยสมัยตะกี้ตะเก่านะครับเป็นเป็นเฮือนที่ยกสูง ข้างล่างข้างอย่างกะสิให้งัวให้ควาย อ่าอาศัย คือบ้านเฮาไทยตะกี้นะครับห้าสิบปี หกสิบปีนะครับ บ้านนี้เฮาเคยมาเทื่อนึงแต่ว่า ย่างเลาะกะบ่ฮอดนะครับทุกคน ย่างเลาะบ่ฮอดเลย เป็นบ้านใหญ่เติบโอ้นี่ครับ แถวนี้หมู่บ้านที่เก่าๆหรือว่าเฮือนซานที่เขาเจ้ายังบ่ได้ทันสมัยก็ยังมีโคกตำ อ่าโคกมองโคกตำเข้าอยู่ หายากนะครับโคกตำเข้า ยิ่งไฟฟ้าเพิ่น เข้าเฮือนเข้าซานแล้วก็ เปลี่ยนเป็นโรงสีเครื่องหรือว่าโรงสีใหญ่หมดแล้วครับ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเพิ่นเบิ่ง โคกตำเข้าก่อน บ้านธาตุนี่ครับ บ้านธาตุเมืองยมราช นี่ครับทุกคนเบิ่งสังเกตเฮือนซานนะครับตั้งไว้ตั้งเสาปูนตัวนี้ ต่อขึ้นมาสูงๆกันน้ำกันปวกเนาะ อันนี้คือโคก โคกมองโคกเหยียบ ทางที่เขาเจ้าไปมาหาสู่กันแต่ละเฮือนนี่ครับทุกคนเป็นทางดินทางอย่างเนาะ เป็นซอกเป็นซอยคือทางหนูว่าง่ายๆนี่ครับ เป็นซอกเป็นซอยไปย่างไปย่างมาจนเป็นห้อง บ้านนี้ก็น่าจะ น่าจะร้อยหลังคาพุ่นเลยเด้อ ซาเหลียวเบิ่งในตานี่ นี่เฮือน เอกลักษณ์ เฮือนสมัยโบราณโบราณโอ้เฮือนหลังนี้นะครับทุกคน มีฝั่งดินเป็นบางต้นนะ น่าจะบ่มีคนอยู่แล้วบ่เนี่ย นอกหมู่บ้านก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับ สมัยเฮายังน้อยก็ยังเคยใช้ทางแบบนี้นะครับ ไปเฮือนพ่อแม่ไปเฮือนพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ เฮาก็ใช้ทางแบบนี้แหละทางดิน ย่างจนเป็นห้องนะครับทุกคน